Hi girl หัวเราะอะไรไม่ทราบงงมาก วันนี้อะไรยังไง
มาทำอะไร
วันนี้เรามาจัดรายการไงจ๊ะไม่ใช่อย่าพูดว่ารายการเลย เขาเรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์โดยตรงของเราดีกว่า
แต่ว่าต้องแบบแนะนำตัวกันก่อนไหมให้ทุกคนรู้จัก
อ่ะอ่ะได้เลยจัดไปขอสอ
สวัสดีค่ะใบบอน เอฟ ดี หกสามนะคะ ชมหน้าเป็นอย่างนี้
และนี่ก็คือฟรีฟินิก
เริ่มเลยแบบจริงจัง เราจะมาพูดถึงประสบการณ์ที่คณะนิเทศศาสตร์ของเราเนี่ยได้จัดกิจกรรมให้พวกเราเด็กแบบเด็กนิเทศศาสตร์อย่างเราเนี่ยได้ร่วมสนุก
กิจกรรม
เออมันจะเป็นยังไงไหนแบบฟินิกลองเล่าให้ฟังสักหนึ่ง
ฮะ กิจกรรมแรกที่สุดประทับใจใหญ่จริงนั่นคือกิจกรรมนี้เลยจ้ะฉายหนังสามของรุ่นพี่ปีสี่นั่นเองฉายหนังสามเนี่ยเป็นกิจกรรมที่จัดมาแล้วกว่าสามครั้งก็คือมีทั้งหนึ่งทั้งสองทั้งสามและปีนี้ปีปีที่สามนั่นเองเนาะเป็นกิจกรรม thesis ของรุ่นพี่ปีสี่ที่ให้รุ่นพี่ปีสี่ของเรานั้นได้มีส่วนที่จะทำผลิตหนังสั้นและฉายในโรงหนังนั่นเองก็อยากจะออกตัวก่อนนะว่าฉันนี่ก็มีส่วนร่วมในการสร้างหนังในครั้งนี้นะจ๊ะเพราะว่าฉันนี่นั้นได้ไปทำการเสนอและสอดแนมไปร่วมทำงานกับรุ่นพี่ในกองปีสี่นะจ๊ะทั้งสองกองเนี่ยจะมีการแจกตั๋วให้ทุกคนได้ดูฟรีไม่ว่าจะเป็นเด็ก เอฟ ดี เด็กสาขาการแสดงเด็กนาฏศิลป์เด็กทุกเด็กก็สามารถดูได้จากทุกคนจ้ะว่าแต่ของเมืองเถอะอะไรคือกิจกรรมที่ประทับใจที่สุด
กูขอพูดขอพูดเลยไม่พูดไม่ได้ งานประกวดแบรนด์แอมสองพันยี่สิบ
ต้องปรบมืออันนี้ปังปังกิจกรรมที่ปังอีกแล้ว
เออ เพราะว่าเนี่ยบอกเลยนะว่าเด็กนิเทศคนไหนที่แบบมีความสามารถและกล้าแสดงออกแบบเรา
อ่าฮะ อ่า
นอกจากที่แบบเราจะได้แบบร่วมสนุกกับกิจกรรมในงานเนาะก็แบบทำให้เราได้เพื่อนๆพี่ๆในคณะตัวเอง
แต่ว่า อ่า ใช่
นอกจากเนี้ยมึงมันยังมีโชว์ของเด็กหกสามมาสุดปังมาก
โอ้
คือกูก็อยู่ในงานแล้วแบบโอ้ my god เด็กหกสามโชว์ของเด็กหกสามแบบเวอร์มาก
นะฮะ จริงซึ่งเป็นโชว์ที่แบบเด็กหกสามแบนแอมเนี่ยคือเขาเตรียมกันเองด้วยนะคือแบบบาบาร่าที่สุดในโลกเลยอ่ะ
แต่ละคนคือปังนะมึง กูอยากรู้มากว่าแบบถ้าสมมติว่าเป็นเด็กหกสี่จะเป็นยังไง เพราะแบบหกสามยังขนาดนี้หกสี่จะเวอร์ขนาดไหน
หกสี่ต้องปังกว่าเดิมหกสี่คือ up level จากรุ่นพี่หกสามแน่นอนแล้วมาต่อนี้ดีกว่างานนี้เลยงานนี้พูดไม่พูดไม่ได้งานนี้คุณบอลก็ได้เข้าร่วมเหมือนกัน
เออ ต้องพูด งานอะไรนะ
ค่ะ U for you Unity for you นั่นเองอ๋อจำได้จำได้จำได้
ที่เด็กเฟชชี่ทุกคน
ใช่งานนี้จัดเพื่อให้เด็กเฟรชชี่จริงๆ
เออ เด็กเฟชชี่แบบทุกคณะเลยเนาะ
ใช่แล้วเขาจะมีการเปิดตัว brand ambassador ประจำคณะแต่ละคณะด้วยในงานนี้เนาะ
เออ เป็น brand ambassador ของปีหกสองแล้วก็หกสาม
ใช่มาเดินแบบแฟชั่นโชว์ให้ทุกคนได้แบบดูได้ซอมเบิงดูจากไหนนานาและยังมีนี่โชว์
เออมันแบบ
โชว์ยังมีโชว์ด้วยนะโชว์อะไรเอ่ยจำได้ไหม
ซึ่งก็ โชว์อะไร
โชว์ที่คุณหม่อนเต้นคุณหม่อนจำไม่ได้หรือไงฮะเต้นอีกแล้วเต้นเก่งอย่างคนนี้เนี่ย
เต้น เฮ้ยเล่นบ่อยจนลืม ก็คือว่านอกจากจะมีแบบการโชว์ตัวของแบรนด์แอมเนี่ย
อ่ะ
ก็ยังจะมีโชว์ของกรม
อ่าฮะ
พี ดี อีกแล้ว
ใช่
พี ดี คืออะไร พี ดี ชื่อเต็มๆก็คือ Performing Dance and Drama
อ่าฮะ
ก็คือว่าเป็นแบบกรมที่เปิดโอกาสให้เด็กที่แบบ
อ่ะ อู้
มีใจรักในการร้องเล่นเต้นแสดงกรต่างๆนานาได้เข้ามาแบบ
อ่ะ
ฝึกฝนและพัฒนาตัวเองอะไร นี่
อ่าอ๋อเป็นคือเป็นชมรมที่เปิดพื้นที่ให้กับเด็กทุกคนในมอของเราไม่ว่าคุณจะอยู่คณะไหนสาขาไหนก็สามารถไปเข้าร่วมได้อ
เออ เต้นืกันแบบปวดขาเข่าแตก
อฮึ บทค่ะนี่มึงมึงนอกจาก พี ดี ยังมีนี่นะซิมเอเจนซี่ไงที่คนที่คอยจัดงานให้เราช่วยจัดงานในครั้งนี้คนที่อยู่เบื้องหลังไทย
อะไร ไม่พูดไม่ เบื้องหลัง เบื้องหลังคณะเทศ
เป็นชมรมที่เปิดโอกาสพื้นที่ให้กับเด็กที่สนใจในการแบบทำงานเบื้องหลังทำงาน production อะไรเงี้ยได้มาลองฝึกจริงในสนามอย่างเงี้ยคือมันเลิศนะ
เออ เรียกได้ว่าเรียน ตัวจริงประสบการณ์จริง
ใช่เรียนจริงประสบการณ์จริงลงมือทำจริง
มีใครเป็นเด็กแคมป์หรือ
อะไรนะ
ใครเป็นเด็กแคมป์หรือ
ก็พูดไม่ได้เนาะก็เด็กแคมป์เนาะ ดี เอ แคมป์สามเนาะคือ
เด็กแคมป์
ดีเอ
มา
แคมป์เนี่ยเป็นแคมป์ที่จะเปิดโอกาสให้น้องมัธยมไม่ว่าจะเป็นอ่ามสี่มห้ามหกเนี่ยได้มาลองลองสัมผัสกับคำว่าคณะนิเทศศาสตร์ได้ลองมาค้นหาความเป็นนิเทศศาสตร์ในตัวคุณปลุกความเป็นนิเทศศาสตร์ของตัวคุณที่หลับไหลอยู่ในภวังค์ให้มันตื่นขึ้นมาแบบพุ่งพล่านกระฉอดร้อนแรงโดยภายในค่ายเนี้ยจะประกอบด้วยสี่ฐานความรู้แบบอัดแน่นจัดเต็มให้ทุกคนได้รับความรู้ไปอย่างแน่นอนก็คือให้คุณได้ลองออกกรผลิตอ่า
เออ
เอ็ม วี จริงและยังชิงทุนการศึกษา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะมึงเป็นไงอาหารฟรีที่นอนฟรี
มากับตัวและเสื้อผ้าและหัวใจของความเป็นนิเทศศาสตร์แค่
ใช่ แน่นอนอย่างนั้นเลยจริงๆ
เออ เออได้ข่าวว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยใกล้แล้วนะใกล้เข้ามาแล้วมีข่าวข่าวเข้ามาแล้วกับ ดี เอ็น เอ
ดี เอห้า
ห้า แต่ก็ต้องรอดูว่าวันไหนเนาะเพราะช่วงนี้มันก็เป็นช่วงแบบโควิดระบาดแล้ววันเนี้ย
โควิด งั้นไม่
ฉันว่าเราอ่ะควรที่
อ่า
บอกลาได้แล้ว
พาทุกคนปิดรายการจบนอนแล้ว
โอเคได้ค่ะแยกย้ายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ